ตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์นะคะ เกย์ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปีเขาบอกว่าสุดๆมาก ขอต้อนรับคุณเออังกูล คุณอาร์มรัฐพล และพี่โอทิติพันธ์ ผู้กำกับภาพยนตร์ Love Next Door สองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้กำกับเกย์หรือผู้กำกับหนังเกย์นะพูดใหม่สิ
เขาพูดว่าหนังเกย์แต
อ่าโอ่เค
เราไม่รู้ไงว่าเรื่องนี้เขาชายจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาควักจริงล้วงจริงอย่างที่เพื่อนหนูบอกไง
เอ
โอ้ยจริงเห
เขา
อ
รอ
คนเน็ตเขาก็เลยบอกว่า
ก็ข้างแจ็คเนี่ยซ้ายขวาสุดของคุณผู้ชมนี่คือนักแสดงนำนะครับจากเรื่องนี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 
ผู้กำกับผู้กำกับเดี๋ยวมาคุยกับนักแสดงก่อนดีกว่าคุณ
ครับ
ค่ะ
เอกับคุณอาร์มในบทรับเอ้ยในเรื่องรับบทเป็นอะไรอะคะ
ครับครับผม เอรับบทเป็นก้าวครับในเรื่องครับผม
ค่ะ นิสัยใจคอบุคลิกเป็นยังไง
เออเป็นผู้ชายกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วเป็นแบบ ชายรักชาย
ก็ ถูกต้องครับเออคือเป็นตัวดำเนินเรื่องคือต้องถือพรหมจรรย์สามสิบวัน
ค่ะ อือหือ อ
อืม
ไปดูดวง
ครับผม
ืม
มาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเราต้องแบบถือพรหมจรรย์เออ
ถูกต้องครับใช่ ต้องถือพรหมจรรย์ครับ ดวงจะได้ดีขึ้น
เนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนที่แล้วก็เป็นแบบนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
เอ่อตอนที่แล้วไปต้องขายตัวครับ
ครับ
คือเหมือนเขาเคาะประตูผิดห้องอะไร
อ๋อ
อ่า
ประมาณนี้ใช่
อ๋อ
โอ้โห เลิศจังเลยอ่ะ
แล้วละอามนะคะ
เออ
เลิศจังเลยอ่ะ
เ
อยากเป็นมดดำขึ้นมาทันที
ใช่ช่วงนั้นแบบเหมือนไม่มีเงินอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
ออแต่ตอนนี้ต้องถือพรหมจรรย์
ใช่ครับภาคนี้ถือพรหมจรรย์สามสิบวัน
แล้วถือได้ไหมอ่ะเดี๋ยวต้องไปดู
ต้องไปดู
ต้องไปดูไง
ต้องไปดูต้องไปดู
ไม่พี่พี่โอแล้วมันมันมันคือมันจะมีอะไรมายั่วยวนตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็นี่ไงพระเอกคนหนึ่ง
เอ
อ
อ
ก็คือเหมือนเป็นบททดสอบ
าม
แล้วอาร์มต้องไปทำอะไรอ่ะต้องไปยั่วต้องไปต้องต้อง
ก็ก็คือคือเราไปทำงานกับเขา
ครับ
แล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบว่ามีปัญหาต้องออกจากห้องที่เดิมก็คือก็เลยไปอยู่กับเขาแล้วก็แบบบางวันก็นอนแก้ผ้าบ้าง
อืม ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ล้วงบ้างเออ
เห็นมาเมื่อกี้
ใช่
คุยกันเมื่อกี้ล้วงกันจริงด้วย
เห็น
ไหน
อ่ะ
หวง
ใน
ไหนไหนเดี๋ยว
จริงควักจริง
teaser
เดี๋ยว
เลย
ไง
เราตั้งใจนั่งดูตัวอย่างกันแป๊บหนึ่งนะครับนี่คุณเจนนี่ปาหนันเล่นด้วยเรื่องนี้นะอ่า
ตลกมากเลยชอบพี่เจนนี่มาก
ดูตัวอย่างแล้วแบบชอบอ่ะ
นะน่ารักดีอะดูตลกดูแบบ
ก็เป็น sexy comedy
มันเป็นหนังตลกนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่หนั่ง
ใช
erotic นะฮะ
ตลกมากครับ
แต่เรื่อง
มันคือ
พี่
ราวมัน
หนังตลกมากอย่างนี้ดีกว่า
เรื่องราวมันมี
มันตลกมาก
เป็น
ดำ
เป็นเป็น comedy
ใช่ครับ
เออ
นะครับ
นิยามมันคือ sexy comedy ฮะ
comedy ครับ
ไหนล้วงตรงไหน
เรื่องราวมันคือไงนะพี่โอเรื่องราวมันคือไงนะ
ไหนไหนล้วง
เมื่อกี้ภาพแรกเลยอ่ะ
อ๋อ
เขาโอ้ยนายยังแบบ
ว่าดูโปสเตอร์แล้วนึกว่าเป็นหนังแบบเรท
จดจ่อกับที่ trailer
เรื่องราวเป็น
เรท
แบบ erotic
ไงพี่โอเรื่องราว
ก็คือ
ไง
เออ
คนนี้เขาต้องถือพรหมจรรย์สามสิบวันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ดันเดินทางมาเจอคนนี้ซึ่งเป็นบททดสอบ
เออ
แล้วความรักของทั้งสองคนก็ได้ก่อตัวขึ้นแล้วก็ได้เดินทางไปพบกับตัวละครอื่นๆในเรื่องซึ่งทำให้ได้เรียนรู้เอ่อเกี่ยวกับความหลากหลายในชีวิตคือสโลแกนของหนังคือเพราะรักแท้ไม่ได้มีแค่ประตูเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการบอกก็คือ
ค่ะ อ๋อ
เกิดมาแล้วเนี่ยเราเลือกไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะรักได้และความรักเนี่ยทุกคนมีเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน
ครับ
โอ้โหแต่
ค่ะ
ฮะ
ตอนถ่ายนี่คือตอนเขาฉากแก้ผ้านี่พี่โอมีแบบว่า ไม่อยากสั่งคัดเลยไหม
ก็นานๆไปเลยค่ะ
โอ้ ย
มีนะมี
แล้วพี่โอ๋แล้วก่อน
มีนะมีนะเหมือนแบบเล่นเล่นเล่นไปเล่นไปแบบเหมือนครบหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออคือแบบ
ไม่คัดวะไม่คัดวะอะไรเงี้ยมีมีมี
ขอเผื่อฮะขอเผื่อ
ดูก่อนไงมันก็ยังกำลังอิน
ใช่
พี่โอคะหนูถามต่อหน่อยดีกว่า จริงไหมที่เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่มีการแบบจูบจริง ควักจริงล้วงจริง แล้วแบบไม่ uncensor เลย จริงไหม
พี่ว่าเรื่องอื่นเขาก็มีนะแต่เผอิญว่าของพี่เนี่ยเป็นชัวร์ sexy comedy เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขแรกที่รับนักแสดงมาคือ love scene พี่ขออนุญาตว่าต้องเล่นจริงพี่ไม่ใช้มุมกล้อง
และไอ้ล้วงล้วงอ่ะพี่ล้วงล้วงควักควัก
แล้ว ก็ต้อง จริงๆแล้วอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับณ scene นั้นน่ะตอนแรกพี่ก็ไม่คิดว่าอาร์มจะเล่นให้ขนาดนั้น
อ่าอ่า แล้วเขาเล่นไหมคะอาร์มเล่น
เขาก็ล้วงเข้าไปแบบคือแบบ take เดียวผ่าน
อาม
เอเอกับอาร์มตอนที่เข้าฉากนี่รู้สึกสบายตัวไหมครับหรือว่ารู้สึกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
หมาย
เขิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึง
หรือยังไงหรือมันมันมีคุยกันก่อนไหมก่อนจะ
คุณ
มีมีครับ
มีมีมี
คุยกันว่าคุยกันว่ายังไง
มีครับมีคุยกันแบบพยายามคือพยายามให้แบบ take เดียวผ่านอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน
เพราะว่าพี่พี่โอพุ่มกับเนี่ยจะไม่ค่อยปล่อยคือถ้าสมมุติเราแบบเล่นแข็งๆเล่นเหมือนแบบ
ครับ
ไม่โฟร์ไม่สมจริงอย่างเงี้ยพี่โอ
ครับ
อ๋อ
คือเล่นเล่นแล้วพยายามที่จะเป็นดาราหนัง
ก็จะไม่ไม่ยอม
ครับ
โป๊อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือมันเป็นหนังที่ที่ที่เราใช้คือคนคนเราเขามีความรักเนี่ยแน่นอนเรื่องเซ็กส์มันจะตามมามันเป็นนั่นนั่นคือสิ่งที่เรา
ยังไงคะ
ค่ะ
อยากจะนำเสนอถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเราที่เป็นธรรมชาติทำยังไงเราก็อยากให้เขาทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
พยายามโชว์พาวหรือว่า
อืม
อ่
อืม
ให้ดูเก่งบนเรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
แต่เห็นว่าเรื่องนี้ถ่ายทำไม่กี่วันเองใช่ไหมคะ
อืม
หกวันเท่านั้นเองค่ะ
หกวัน
ทำไมสั้นอย่างนั้นนะคะ
หกวัน
ก็เป็นหนังที่งบประมาณจำกัด
เออ
เป็นหนังเป็นหนังอินดี้ที่พยายามจะไม่อินดี้
ค่ะ
ครับ
เพราะมันมีความสนุกและ
ค่ะ
comedy ตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ย
อืม
อืม
มันดูง่ายเข้าใจง่ายแต่ด้วยความที่งบแค่นี้ก็หกวันค่ะถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับ อ่ะพูดถึงขอพูดถึงน้องเอเชียหน่อยกล้องจะกลับมาที่เอเชียนะครับน้องเอนะ
อ๋อ
ค่ะ
ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยต้องบอกว่ามีแฟนคลับ
ค่ะ
ติดตามไม่ใช่แค่ในไทยแต่ที่ฟิลิปปินส์
ครับ
คือคนฟิลิปปินส์เนี่ยจะชอบเอมากนะครับ
อือหือ
อืม
มีเหตุการณ์ไหนไหมที่เกิดขึ้นระหว่างที่ไปมันมันมันคือยังไง
คือตอนไปเนี่ยคือตกใจมากกว่าเพราะว่าเราไม่คิดว่าหนังฟอร์มเล็กๆของเราเนี่ยจะได้ไปฉายที่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
ไปที่โรงหนังปั๊บ ก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือตกใจเราไม่คิดว่าแบบ
ค่ะ
เหมือน อยู่ที่นี่เราก็ปกติอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอะไรเงี้ยพอไปที่นู่นคือแบบมีแบบคนติดตามมีคนมาขอ
ครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปหน้าโรงหนังอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเออดีใจอะไรเงี้ยประทับ
อืม
อือหือ
ใจครับ
เดี๋ยวขอถามแรงๆอย่างเลยกัน
อืม
ครับ
อ่ะ
อืม
พี่สองคน เป็นไหม
แมนไหม
เออแมนไหมเอาตรงเลยอ่ะเพราะ
คือ
เอาแมนไหมถามถามคำถามชาวบ้านอะเพราะว่าเล่นได้ถึงขนาดนี้มัน
ว่าเพราะว่าเล่นเหมือนมากเลย
แรกๆก็แมนแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเริ่มเริ่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่ม เริ่มไม่แน่ใจเริ่มไม่แน่ใจยังไง
จริงเหรอ
เออ
แมนครับแมนครับ
เพราะตอนเขาฉากกันแบบว่ามีล้วงมีอะไรสยิวกิ้วไหม
ใช่ มันก็สยิวกิ้วไหมมันก็เสียวนะเสียวเสียวตรงที่โดนผู้กำกับด่าเสียวเสียวคนดูจะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
เออ
อืม
เธอขอขอขอถามนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องนี้ฮะเคยเกิดศึกผู้จัดการดาราแย่งตัวอาร์มเข้าสังกัดมาแล้วอันนี้เป็นเป็นข่าว
ครับ
อือหือ
นะครับไม่ทราบว่าอันนี้เนี่ยให้ให้ให้เคลียร์เลยก่อนมันคือยังไงเอ่ย
ก็เคยเคยมีพี่เขาไปดูตัวครับ
ครับ ครับ
ครับ
พี่เอ
ใช่
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
แล้ว
ยังไงต่อ
ก็เขาก็มาดูตัวแล้วก็เหมือนกับว่าให้ให้เราแบบ ถ้าเกิดว่ามีงานอะไรเข้ามาก็แบบว่าให้ให้คอยปรึกษาเขาอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบคอยดูเอ่อดูหน้าดูเอ่อโหงวเฮ้งเราว่าจะต้องแบบมีอะไร
ครับ ครับ ตอนนั้นเป็นทหารเกณฑ์ถูกไหมครับอืม
ปรับแต่งไหมใช่ครับ อ่าฮะก็คือยังออกมาข้างนอกได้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 ไม่เยอะ
ไม่ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
เออ
แล้ว สรุปว่า
ก็ก็ก็เลยก็ก็เลยแบบชวดไปเพราะว่าเราออกมาข้างนอก
อ๋ออือหือ
อ่าฮะ ไม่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 ค่อยได้
เอาแล้วหลังจากที่เราออกมาแล้วอะคะเราเราคิดที่จะติดต่อพี่เอไหม
ตอนนั้นคือเบอร์หายไปด้วยฮะ
ครับ
อ๋อแล้วถ้าพี่เอดูอยู่ตอนนี้ล่ะคะ
ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว สนใจไหม
เอาแล้ว
พี่เอเอาเบอร์มาเดี๋ยวผมจดให้เอายังไงพี่เอ
พี่เอมือมาแล้ว
พี่เอไม่ทันได้พี่โอไปแล้ว
นี่ต้องขอบอกว่าตอนนี้เขาเป็นทหารเนี่ย
เขาติดเทรนด์นะแฮชแท็กทหารหล่อบอกด้วยบอกต่อ
ทีมงานบอกว่า อะไรนะ เออ
เออ
ด้วยคือคนชอบเขาเยอะมากคุณเข้าใจไหมเขาคนเขาเมาส์กันบอกว่าเนี่ยจากแบบเออเป็นเด็กแบบอยู่แบบทุ่งนาเลี้ยงควายนู่นนี่อยู่ดีกลายมาเป็นเน็ตไอดอลเพราะว่าติดเทรนด์อันนี้
ไม่ ครับ เออ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
คือตอนที่เลี้ยงควายตอนที่อยู่บ้านนอกเนี่ยคือตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ
ครับ
อ่าอ่า
ตั้งแต่แบบสมัยประถมมัธยมอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่าอ่า
เข้ามาทำงานแล้วก็ค่อยได้ไปเป็นทหารอีกทีหนึ่ง
อือ
ค่ะ
ฮะแล้วก็ค่อยมีกระแสขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็แบบ
หือ
อืม
แล้วก็ค่อยมีแบบ ผู้จัดการแบบโมเดลลิ่งเนี้ยค่อยติดต่อมาอีกทีฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
อืมอาร์มยังไม่หมดแค่นั้น
เออ
ฮะ
อาร์มโดนข่าวแรงมากอัน
อันนี้หนักอันนี้หนัก
มีอะไร
นี้อันนี้หนักอันนี้หนักจริง
เพราะว่าก็
อันนี้ต้องขออนุญาตคือคนเขาเมาส์กันว่าอาร์มเนี่ยเคยขายตัวมาก่อนอาร์มจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงดี
โอ้ยเป็นฉันจะก็ซื้อแหมคุณอย่างนี้
นี่มีโอกาส เดี๋ยว เจ๊คะเจ๊เจ๊
ไม่ไหวแล้วโอ้
อยู่ดีๆเจ๊เป็นตุ๊ดเฉยเลยค่ะเจ๊งงไป
มันคือเรื่องจริงอันนี้
ไม่เคยหนี
หมด
อันนี้ขายกันเต็มเลยเต็มตัวเลยนี่
เป็น เออ
โอ้โห
อันนี้อันนี้คืองานอันนี้คืองานฮะอันนี้
อ่า
ตกลง
คืองาน
นี่
ขายไหมครับตกลง
ไม่ครับไม่
ไม่ได้ขาย
ไม่ครับ
นี่ไงขายถ่ายแฟชั่นนี่ไง
เออไม่คือถ้าขายก็คือเป็นขายความสามารถเวลาทำงานอย่างนี้มากกว่า
อืม
เออดีแล้ว
ฮะ
นี่ไง ขายไม่มีใครเอาเลย
ไม่
อ่า
ไม่มีใครสน
ไม่แต่เขาเอาใจชาวสีม่วงนะครับคุณเอกับคุณอาร์มเนี่ยก็คือล่าสุดนี่ถ่าย
ครับ
Attitude
นี่ไง
นี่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 
นี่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 
แซ่บมากบอกเลยเล่มนี้เนี่ย
ตาย
ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบให้คนอะไรนะงานขายตัวถอดเสื้อ
เออ
เป็นเรื่องแบบที่คน
ไม่หรอกบางทีคนนะพอเวลาเห็นถ่ายแบบแบบนี้เล่นหนังนี้คือไม่เข้าใจว่ามันเป็นการแสดงว่ามันเป็นอาชีพนักแสดงไงก็เลยคิดว่าอุ้ยถ้าคุณกล้าเล่นอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ต้องแบบขายตัวแน่เลยก็ต้องอะไรคุณคะต้องให้เกียรติอาชีพนักแสดงด้วยค่ะ
อ่า
ต้อง
บางทีมันไม่มันไม่ใช่นะเพราะว่าบางทีการที่เราทำมันมันไม่ใช่ตัวตนถูก
จริงๆใช่
ครับ
ไหมคะมันเป็นแค่การแสดงอย่างหนึ่ง
คราว Facebook ก็ขึ้นแล้วนะครับ Love Next Door Movie นะครับเว็บก็ขึ้นแล้ว
อืม
love next door movie dot com ไปให้กำลังใจกันเยอะๆหนังเข้าฉาย
ใช่
สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับคุณผู้ชมนะพี่โอฝากไว้หน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับก็รอบสื่อไปแล้วแล้วก็ฉายไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ feedback ดีมากคน
ค่ะ
จ้า
หัวเราะกันลั่นลงตบมือเชียร์กันสนั่นแล้วก็มี moment ที่เราจะได้ซาบซึ้งและรวมถึงความเซ็กซี่นั่นคือน้ำเดินแน่นอน
โอ้
เอ
สำหรับ
น้องเอ น้องเอว่าไงคะ
อ
น้ำเดินน้ำเดิน
น้องเอฝากหน่อย
ก็รอมาสองปีนะครับวันนี้ก็เข้าโรงฉายแล้วก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับมันเป็นหนังที่ ไม่ใช่แค่หนังเกย์ที่ทุกคนคิด มันให้อะไรมากกว่าที่ที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนเขาเรียกตีความไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มันเป็น sexy comedy มันเป็นหนังที่แบบยังไม่มีคำจำกัดความคำนี้ครับ
อ่า
แต่จริงๆเราไม่อยากให้มองเป็นหนังเกย์นะ
ลองไปดู
เราอยากให้มองเป็นหนังรักโรแมน romantic comedy เรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมองนะผมมองเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไม่คุณมันความรักมัน
อย่างนั้นนะ
คือถ้าดูจริงๆ
ไม่แบ่งเพศอยู่แล้วนะ
ถ้าดูจริง ๆ แล้วมันมันจะแบบเปลี่ยนมุมมองความคิดทันทีเลยครับใช่
ใช่ ใช่คนบางทีตี
ค่ะน้อง
ต้องดู
กรอบไงหนังเกย์ก็เอ้ยไม่ผู้ชายก็ไม่อยากไปดูบางทีคุณไปดูคุณอาจจะชอบก็ได้ใครไปรู้ลองดิ
อาร์ม น้องอาร์มฝาก
ใช่
ลองดิ
หน่อย
ก็
ฮะ
เออ
เอ่อคือโปสเตอร์เนี่ยอาจจะดูเหมือนหนัง erotic เหมือนที่พี่วูดดี้พูด
ค่ะ
แต่คือดูจริงๆแล้วคือมันเป็นหนังตลกคือถ้าตัดเรื่องเพศออกคือมันเป็นหนังที่ตลกมาก
อือ
อืม
ค่ะ
ก็คือแบบเหมาะ
หือ
ให้มิตรภาพ
เหมาะเกือบ แทบกับทุกคนเลยฮะครับผม
อืม
ค่ะ
เอ่อยอมรับเลยว่าเมื่อเช้าตอนเห็นโปสเตอร์เดี๋ยวผมคิดว่าเป็นหนังแบบ
อืม
erotic เลย
อือหือ
ใช่
จนกระทั่งมาคุยกับทีมงานแล้วคุยกับเดียวถึงรู้ว่าเป็นหนัง comedy นะก็ไม่อยากให้ตัวโปสเตอร์ใบเดียวเนี่ย
อืม
มันจะทำให้คุณตีความเป็นอย่างอื่นละไม่ได้มีโอกาสไปติดตาม
ถูกต้อง
ค่ะ
หนังสนุกสนุกเรื่องนี้ที่ทุกคนตั้งใจทำมากนะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะ
ครับ Love Next Door วันนี้เรามีเสื้อ
วันนี้มีมีเสื้อใช่ไหม ยังไงแจกยังไง
นี่แหละครับเสื้อลาย limited
รายการเราชอบแจกอะไร
คะ
นี่
อย่างนี้ ชอบ Love Next Door สอง มาแจก ห้า รางวัล พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยเอ่อ
อ่า
Love Next Door สอง
ครับ
นะคะ ส่งมาที่ สี่ตอง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ผู้โชคดี ห้า ท่านแรก คุณจะได้เสื้อตัวนี้ไปก็ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ไปดูหนัง แต่ห้ามดูเรื่องอื่นนะอยู่ ก็ต้องไปดูเรื่องนี้นะเว้ย
เอาเรื่องนี้ดิ เรื่องนี้
ไม่ใช่ว่าใส่เสื้อนี้เข้าไปแล้วไปดูหนังฝรั่งไม่ได้นะคะคุณดูหนังไทยค่ะ
พูดดีพูดดี
ให้กำลังใจพี่เอ
เขาแจกแล้วค่ะเข้าใจไหม
ให้กำลังใจหน่อยขอให้พี่โอนะฮะขอให้ได้หนังเอ่อร้อยล้านนะพี่
เจ็บใจนะ
มาร้อยล้านเลยค่ะ
สาธุ
ขอบคุณพี่เอ
ครับ
เอ้ยเอ่อ
พี่โอ
พี่โอ น้องเอ
พี่เอถูกใจเอ
พี่เอสุรินทร์ละ
ไม่เลยว่าเอสุภ
แน่นอน
แล้ว
ชัยไงก็เลยเรียกพี่เอ
แล้วก็น้องอาร์มนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะกดตรงนี้ตรงนี้
เอาทำไม กดกดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด